มองที่ทุกคนนะครับไม่กี้ใครนะ
สี่
อ๋อแขนเป็นไรครับ
หก เจ็ด
อ๋อแขนหักสองคนเลยเหรอเพิ่งรู้น่ะ
แปด เก้า 10
จำไม่ได้
11
เห็นไม่เห็นไม่ได้เห็นใส่เสื้อนะว่าปกติดี
2 13
โอเคครับเดี๋ยวทำเซฟกับเส้นใหญ่นะครับทำ
14 5
wall sit กันสองคนเนาะที่เหลือก็ไปซื้อต่อไป
ไม่ค่อยไหวไอ้พื้น
โอเคทุกคนมาพร้อมแล้วเดี๋ยวเซตที่สองมาพร้อม
โอ้โห
เอาเซตที่สอง
ดูท่าเตรียมเลยเร็ว พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วไปได้เลยไป
หนึ่ง
หนึ่ง สองลงเยอะสาม
ออโต้ลงอีกออโต้ลงแค่นั้นไม่ได้เลยลงอีกลงอีกลงไปเห็นอยู่นะเออนั่นดิ
สี่ไม่ไหวแล้ว หก
หก
เดี๋ยวทุกคนเออคนทำดีครับ
เจ็ด
มีออโต้ด้วยเหรอ
ไป
แปด เก้า
เก้า 10
ไปจุดเหยียดดิมันจะได้มีกล้ามเนื้อจุด
11
สองโอ้โห
เหยียด
12 13 14 15
อย่างเมื่อยเลย
หือ
อย่างเมื่อยเลย ท่าอื่นได้นะ อันนี้ไม่ไหว
ถ้าใครครบแล้วเราคว่ำหน้าไปเลยนะ
นอนคว่ำหน้าไปเลย
วีออสลงไปอีกวีออสที่เห็นนะลงแค่เอวอย่างเดียวนะเราอ่ะ
ลงแค่เอว
วีออสแขนไม่ได้วีออสไม่ใช่แค่เอว
เอวกันเด้าอย่างเดียว
มันตัวใหญ่มันไม่ถึงอะ
วินครับเอาหมาเอาหน้าเอาหมาออกครับพี่
วิออสมันตัวใหญ่ พี่เวทอะ
ที่ เจ็ดร้อยป่ะ
โอเคหลายๆคนเสร็จแล้วนะเดี๋ยวพี่จับเวลา
รถกันนี้
พักเซตก่อน
งั้นบ้านเขาเหรอ
บ้านนี้ เนี่ยไปนู่นครับ เอาเซตที่สามเริ่มเลย
ตา ไปเอาขวดน้ำปลาไปเขาหน่อย
จับเวลา
เขาทำกับข้าวอยู่
เออ เนี่ยมาขวดน้ำปลาไปให้ผมหน่อยขวดน้ำปลาขวดน้ำปลา อยู่นี่
ตาเอาไปนะไม่ได้กินหรอก
ยายไลฟ์สดเปล่า
เฮ้อคลิป
ยายจะลงเหรอ
ขวดน้ำปลาวางอยู่
หืม
ไม่เหลือขนาดรูปภาพใน
เอาไว้
TikTok ยายยังลงเลยของเนี่ย รองเท้าอยู่ไหน
เฟิร์สเฟิร์สเล่นซ้ายเหรอเฟิร์ส เฟิร์สครับเล่นซ้ายเหรอเฟิร์ส
อาจารย์ไปด้วยนะลูก
เอาเซตที่สามวางยัง
โอเคครับมาเซตสุดท้ายอัพครับมา
อาจารย์ไปด้วย
ไลฟ์
ซิทอัพเหรอ
โอ้โห
พร้อมแล้วเลยนะครับ5 นาทีไป
โอ้โห
เอา สอง สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า
ไม่ใช่ครับลงไปอีกนิดไม่ใช่ลงไปอีกหน่อยลงไปอีกลงไปอีกนั่งลงไปอีกนั่งลงไปอีก ลึกไปลึกไปขึ้นมาหน่อย โอเควันนั้นแหละค้างไว้เลย
เอากูมาคนกั้นกันเลย
เยอะนะ
ร่วงเลยเนี่ย
เอา
เช็ค
เอา เยเล่สองตัว
สวัสดีค่ะ
เจเล่มาแล้วเพื่อน
เจเล่เพื่อนมาแล้วนะ
ฝาแฝด
<laughs>
หน้าตาเหมือนกันด้วย
ฝาแฝดสันกุลจุนยาบอกฝาแฝด เกเล่กับกุล
ยังหาที่เยี่ยวไม่มา มันเยี่ยวเหมือนในรถอะ
ตอนเราไปใต้เยี่ยวใส่
เออ
ไปเล่ให้กินเลยทั่ว
นุ่นไปครัวแล้ว
โอเคหลายๆคนเสร็จแล้ว
เจเล่ไปครัวแล้วนั่น
มาเลย
เจเล่ไปครัวแล้ว
โอเคต่อไปนะครับท่าต่อไปเป็นท่าแพลงเนาะ
แทง
เดี๋ยว พอเล่นใช้แขนไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวเป็นท่านี้แทนนะครับ ให้ จะเหมือนท่าล้างเมื่อกี้นะครับแต่แค่เมื่อกี้เราก้าวขาด้านหลังใช่ไหม แต่เนี้ยเราก้าวขาไปด้านข้างแทนนะซ้ายขวาเลย3 ที เข้าใจนะครับเข้าใจ
เยี่ยมมาถึงป่านไหน
มาซึ่งสักแปดขั้นแล้ว
อย่าให้มัน
ทำอะไรอ่ะ
เขาทำส่งครู นักกีฬาส่งครู
นักฟุตบอลเนี่ย
นักฟุตบอล เจเล่ เล่เจเล่
เรียกคนหนึ่งหันสองคน
เจเล่ก็หันด้วยนะ นั่น
ทำอะไรบ้างวะ
เจเล่มาแล้วเจเล่มาแล้ว
อืม
เจเล่มาทำกับจูเนียร์เร็ว
ไม่เอาบอกมาเจ็บ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
นั่นไงเอาบอกมาดิ
เฮ้ย ท่านี้ได้อยู่ท่าวิดพื้นไม่ไหว
เก้าอี้มานั่ง
ท่านี้ดีได้กล้ามท้อง เอาแข็งแรงแข็งแรง
2 3 4 5 6 7 8 9 20 21
คุณมาหลังใช่ไหม
2 23 4 5 26 7 28 29 3ยัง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 10โอเค
มีเล่น
เกมเซตแรกผ่านนะ เหลือสองเซตยังไหวไหมเนาะ
สามเซต
ท่านี้ตาไหวนะ
ไหว
ไหวไหม
ไหว
ไหนขอคนละหนึ่งนิ้วโป้งหน่อยถ้าไหวอ่ะ
เอาไปเลยสองนิ้วโป้งพี่
ไม่เอาโป้งนี้นะเอาโป้งนี้นะไม่เอาโป้งนี้
ไหวอยู่
กวินอะไรกวินกวินอะไร
กวินวินโดว์อีกแล้ว
ห้องปากเข้มไหวชิวครับพี่
ไหวชิวนะเดี๋ยวให้วิ่งต่อสักชั่วโมงนึงดีไหมเนี่ยถ้าไหวชิวอ่ะ
ไม่เป็นไร
อะไรไหวชิว
ไอ้กำปั้นของไหวชิว
ไหวชิวๆแล้ว
อืม
นี่แกดูหน้าเลยอากาศดี
โอเคเซตสองมาพร้อม
แต่ว่ามันมี
พร้อมเลยพร้อมเลยมาเลยพร้อมเลยพร้อมเลย
มาเลยล่ะมันไม่เกิน จับมุ่งกลางโค้งนู่นเลยล่ะ
ไม่นับ
พร้อมหนึ่งสองสามขึ้นเลยขึ้นมาขึ้นมา ยืนขึ้นยืนเอายกขึ้นมาให้ได้เร็วแทงนะแทงแทงเซตสองเร็ว
นับดิเลย นับดิ
เตรียมหนึ่ง สอง สาม สี่
อืม
ห้า
เราจะนับ
หก เจ็ด แปด เก้า 10 11
สั่นเลยเหรอ สั่นเลยสั่นเลย
13 4 5
ครึ่งทาง
16 17 8 9 20 21 22 23 24 25 26
นี่อะไรกำตก
28 29 30โอเคครับเซตสองผ่าน ไหวชิวนะ
ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ กดกระดิ่งดำด้วย
ไหวชิวใช่ไหม